ติดแผ่น X 39 ตรงไหนดี หลายคนนะครับสงสัยว่าติดแผ่น X 39 ตรงไหนดีที่สุดครับ จุดนะฮะที่จะติดตัวแผ่น X 39 หรือว่า X 39 นี้นะครับ จุดหลักๆนะครับจะมีอยู่นะครับสองจุดนะฮะจุดแรกก็คือนะครับบริเวณท้ายทอยนะครับที่เขาเรียกว่าบริเวณ ซี เจ็ด นะครับ และจุดที่สองนะครับ จุดที่สองก็คือใต้สะดือนะครับ เราวัดลงไปนะครับสามนิ้วแบบนี้แล้วติดใต้สะดือนะครับ นี่คือจุดที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่ใช้ในการเชื่อมต่อกับร่างกายนะครับ เขาใช้นะครับ การ ฝังเข็มนะครับ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ของร่างกายครับสองจุดนี้นะครับ ติดจะดีที่สุดนะครับ และนอกจากนั้นครับ จุดอื่นติดได้ไหมครับนะฮะจุดอื่นติดได้ครับ ติดได้นะครับ ติดบริเวณที่ต้องการนะครับ ได้ทุกจุดเลยนะครับ เช่น เป็นโรคเกาต์นะครับ ปวดที่เข่านะครับก็แผ่นนี้ติดเลยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ให้ติดพร้อมกันสองจุดครับ เพราะว่าจุด ที่ท้ายทอยกับจุดใต้สะดือนี่ครับ เป็นจุดหลักของร่างกายที่จะช่วยนะครับ เชื่อมต่อระหว่างนะครับ จุดต่างๆกับ การเชื่อมต่อทั้งหมดของของระบบในร่างกายของเรานะครับ นี่คือสิ่งที่นะครับ ทางตัว Product นะครับได้ศึกษาและก็วิจัยมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับติดสองจุดนี้นะครับดีที่สุดนะครับ ถ้าจะติดเฉพาะจุดก็คือ ติดจุดที่มีปัญหาติดได้เลยครับนะฮะคือติดที่จุดที่มีปัญหานะครับ ติดได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเราต้องการแก้ไขบริเวณแขนบริเวณขาบริเวณหน้าต้องติดตรงนี้ไหมครับ คือติดสองจุดเนี้ยนะครับสองจุดนี้ควบคุมทั้งร่างกาย ถ้าอยากจะเสริมให้มีประสิทธิภาพและเห็นผลรวดเร็วมากขึ้นครับ ติดเสริมเข้าไปครับนะฮะติดเสริมเข้าไปจะเห็นผลนะครับในระยะเวลาที่ต้องการครับ